วิธีดึงอำนาจเข้าสู่ตัวเองให้คุณมีชีวิตที่อิสระและเบาสบาย มีชีวิตที่ขาขึ้นตลอดนะคะครูเปรมจะมาให้ คีย์นี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ หลังจากที่ครูเปรมตกผลึกกับชีวิตของตัวเองนะคะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราไม่ได้ประสบความสำเร็จ หรือช่วงที่เราหมุนวนกับชีวิต หรือแม้แต่ไปดูคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ คนเหล่านั้นเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความกลัว ทีนี้เนี่ยไอ้ความกลัวเหล่านี้มันมาจากไหน ความกลัวก็คือมาจากความคิดที่เป็นปกติเดิมที่เราเคยใช้ ความคิดเขาจะมักตีความจากสิ่งที่ผ่านมาจากสิ่งที่เป็นอดีต ดังนั้นถ้าเกิดกรณีที่อดีตที่เราไม่ได้ประสบความสำเร็จ เรายังใช้ความคิดวิเคราะห์ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมจากความคิดแนวคิดเดิมๆ ไม่มีทางสำเร็จได้ แล้วก็ความคิดตรงนี้บางครั้งอาจจะมาทั้งจากสิ่งแวดล้อม จากพ่อแม่จากการโดนปลูกฝังจากผู้คนอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะพลิกชีวิตใหม่นะคะ พลิกชีวิตใหม่ก็คือกรณีที่เราเดินตามเสียงความปรารถนาของเรา ความปรารถนาตรงนี้คือใครก็คือซอสคือจักรวาล นะคะ ทุกคนที่มีความปรารถนาอะไร นั่นคือมันเป็นสิ่งที่คู่ควรและคุณทำได้อยู่แล้ว นะคะ ทีนี้เนี่ยการที่เราไม่ได้ตัดสินใจทำเพราะอะไร บางคนน่ะไม่รู้นะคะ ต้องขอบคุณครูเปรมเนี่ยต้องขอบคุณตัวเองที่ครูเปรมแบบว่าไม่ค่อยปรึกษาใครนะคะ เพราะคุณรู้หรือเปล่าว่าถ้ากรณีที่เราไปปรึกษาคนอื่น ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาใคร เขาจะมองโลกหรือเขาจะกระทำหรือเขาจะตัดสิน ตามประสบการณ์เดิมที่เขาเคยมี บางคนเขาไม่มีประสบการณ์เขาจะตีความแล้วว่ามึงทำไม่สำเร็จหรอก มึงทำไม่ได้หรอก แม้แต่ตัวเราเองถ้าเราเป็นคนที่คิดวนคิดซ้ำ ถ้าเราเคยคิดใช้ความคิดเดิมๆแบบเดิม ประสบการณ์เดิม โดยที่ว่าไม่เอาเสียงหัวใจความปรารถนานำหน้า เราก็ใช้ความคิดที่เป็นอดีตที่เป็นความล้มเหลวเดิมจริงไม่จริงนะคะ ดังนั้นถ้ากรณีที่เราจะพลิกโผเนี่ยให้เดินตามเสียงความปรารถนา จำคำนี้ครูเปรมไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คาดหวังถึงเห็นน่ะ คือคิดถึงคิดถึงความสำเร็จได้ออกมาเป็นรูปแบบไม่มีทางสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เดินตามเสียงหัวใจ คุณจะคาดไม่ถึง ผลสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้น กรณีที่คนใช้ชีวิตด้วยการที่คาดไม่ถึงเดินตามเสียงหัวใจนี่คาดไม่ถึง มันเกินโผ มันไม่ใช่ชีวิตที่มั่นคง แต่มันเป็นไปได้ทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จ เพราะครูเปรมก็เคยยืนอยู่จุดนั้นที่แบบเราใช้ชีวิตแบบ เราคิดว่าเราใช้ชีวิตตามสังคมแล้วเราจะมั่นคงใช่ไหม มันก็ไม่มีความมั่นคงเกิดขึ้น แต่พอเราออกจากความมั่นคงของสังคมที่ตีตรา เราออกมาแบบคาดไม่ถึงเลยว่าผลลัพธ์เราจะได้ เรากับชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น ขอให้ใช้ชีวิตตามความปรารถนา เอาความคิดกองไว้ แต่เดินตามเสียงหัวใจให้มากที่สุด วิธีการที่เราจะจูนเสียงภายในให้มากที่สุดคือสมาธิ แล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปรึกษาครูเปรมในเรื่องของเบอร์ เพราะว่ามันเป็นคลื่นสัญญาณแม่เหล็ก ทักมาที่ ไลน์ แอดได้นะคะ